โด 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 มึงเอาคีย์ไหนเนี่ยโด โด โด
โด
โด โด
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 มีวอแหวนด้วยโด โด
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 โด โดเรมีฟาซอลลาซีโด
เขาถูกคีย์ไหมวะ พีคครับ พีคมากครับพีคมาก มึงทำอะไรน้อง
ลองเพลินไปหน่อยค่ะ
ร้องเพลินจนไม่ได้ร้อง
ไม่ มาร้องแต่มันรีบจบแต่ว่าเนื้อยังมาอยู่เลย
อ๋อ ก็ไม่เป็นไร
ลองนำไปนิดนึง
อ่า
เอ้ยกล้าแต่นิดนึงเนาะแต่กูไม่พูด
ไม่เป็นไร
สวัสดีค่ะ
ไปแล้วเนี่ย
สวัสดีครับ
น้องพีคครับ โอ้โหจะเชิญพีคมาได้อะ
เออ
เพราะว่าเขาก็ทำงานอย่างอื่นทำงานแสดงทำงานอะไรของเขา
ไม่แล้วเราก็กลัวว่าน้องเขาจะไม่กล้าขึ้นคอนเสิร์ตด้วย
ใช่
เพราะว่าคือเมื่อก่อนน้องพีคชอบร้องเพลงแต่ว่าอาจจะมีความไม่กล้าอยู่
หนูอยากค่ะแต่ว่าไม่มีใครชวน
ฮะ
มึงชวนดิมึงชวนดิ
มึงเอาให้คอนเสิร์ตมึงคนเยอะจะตายห่ามึงไม่ชวนล่ะ
มึงชวนก่อนดิ
เฮ้ยไอ้พีคตอยเอามาให้ตอยเฮ้ย
โอ้โห
ส่วนตัวปะเนี่ยส่วนตัวปะเนี่ยเฮ้ย
โอ้ไม่มีน้องเขามาฝาก
อ๋อไม่ใช่ของ อ๋อนี่
โอ้ย
อ๋อ
สุดสุดสุด
โอเคโอ้แล้วก็มีป้ายไฟใหญ่ย่าชื่อคุณเหรอ
ใช่ค่ะ
คือแก๊งคุณเหรอ
ใช่ค่ะคือถ้าเกิดแหลมศยาไม่ได้จะต้องเป็นแหลมศยา
ด้อม แหลมเซีย
ใช่ค่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเหมือนส่งพลังไงคะแหลมศยา
อ๋อ
อ๋อ
แลนเซีย
ย่างั้นต่อไปเราเจอแหลมแล้วเราพูดเสียงสูงแหลมบาลีไฮ เนี่ยเหรอ แหลมฉบัง เนี่ยเหรอ
กูอยากทำเหมือนกูแต่งมาไว้อะไรใครสักคนเนี่ยตอนนี้แต่แค่สีแม่งหลุดธีมเท่านั้นเองถ้าขาวดำละไอ้เหี้ยกูคือพวงหลีด
คุณพีค มาเป็นแขกรับเชิญ
เออ
คิดนานไหม
ไม่ค่ะ ก็คือไม่คิดเลยค่ะ
เราตกปากรับคำเลยเหรอ
คือหนูอยากขึ้นอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ
แล้วก็รอมีคนชวนค่ะ
ครับ
แต่เขาซ้อมเยอะมากนะใช่
เขาร้องเพลงดีขึ้น
กูเคยเจอในรายการกูเคยไปรายการกับเขาแล้วเขาให้กูสอนร้องเพลงตอนนั้นคือไม่ได้เลยแบบไม่ได้เลยนี่เมื่อกี้คือถือว่าร้องตรงนะ
เนี่ยคุณผู้ชมไม่เชื่อให้ร้องอีกรอบ
อ่ะลองดู
โดเรมีโดเรมีซันลา
เดี๋ยว
ลูกพ่อ
ก่อนร้องเอาบีทก่อนดื้อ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 
หนึ่งสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสอง
โด เร
อย่าลง
ลงหนึ่งดิ
หนึ่งไปที่หนึ่งไปที่หนึ่ง
ลงตรง
ดึ๊ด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 
วัน
โด
วัน
เรมีโดเรมีซันลาลูกขอเวลา
เออ
สัก3 นาที ไม่ต้องชมว่าหนูเสียงดี
ไม่มีใครชมอยู่แล้ว
ก็จบเพลงนี้ยาวพรุ่งนี้กันแล้วกันแล้วกันแล้วกัน
เป็นไงอะไรนะ
ใส่ดีเลยให้ตัวเองด้วยแล้วกันแล้วกันแล้วกัน
เออ แล้วกันแล้วกัน
จริงๆเมื่อกี้ตอนเราคุยเรื่องไอ้ไรเดอร์อะไรหน้าพีคมาเลย
เออ
เมื่อกี้เราคุยโครงการคนละครึ่งคนละแข้งเลยไหมนี่คนละคีย์เลย
มีโครงการรัฐเหมือนกัน
โครงการเขาเลย
คนละคีย์
คนละคีย์
แต่ว่าไปไม่ได้นะครับ
Love is ค่ะ
ว้าว Love is
Love is
พี่โอ๊ตเสียดายหนูไหมคะที่ไม่ได้เอาหนูเข้าโคตรคูล
พูดออกไปโอ๊ต ตอบยังไงก็ดูเฮีย พี่ว่า พี่อยู่เฉยๆดีกว่า ปล่อยให้ธรรมชาติมันคัดสรร
อ่า
หนูอยู่ตรงนู้นดีแล้ว
อยู่แล้ว
แต่ล่าสุดได้ข่าวแว่วๆมานะว่าพี่จิ๊บ
อ่า
LOVEiS
โทรมา
โทรมาว่าโอ๊ตพี่ทำสัญญาหายไปแล้ว ชัวร์นะ
ไม่ให้คือตอนนั้นวุ่นวายเลยที่ค่ายเขาวุ่นวายเลย
รถ
ร้องกูยังไม่รู้เรื่องซะแล้วด้วยเหรอ
คือ ไม่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ผม
คือกูกำลังระบบงงระบบความคิดอยู่ว่าโอกาสที่เราจะโชว์ต่อคน 5,000 คนทำไมมึงไม่ร้องฮุก
ใช่
เออ
ทำไมต้องแรป
เออ
เดี๋ยว
อ๋อ แรปไม่มีคีย์
เพราะว่าคีย์มันอยู่ที่
ใช่
แต่เดี๋ยววันนี้เราทำบรรยากาศให้ดีที่สุด
ลองดู
สำหรับพีคไหมใครมีอุปกรณ์บงเบิงไฟเฟยอะไรผมขอทีนึงนะซ้อมให้เขา
อ๋อ
ซ้อมดูซ้อมดูซ้อมดู
เป็นศิลปินเลยซ้อมเลยซ้อมเลย
ซ้อมดูซ้อมดู
คือ
ซ้อมเลย
ครับ
เมื่อวานหนูแรปยังไม่จบทั้งท่อนวันนี้หนูขอแรปยาวหน่อยนะคะ
โอ
โอเค
โอ้
้
เมื่อวานกูว่าพอแล้วนะ แต่ว่าวันนี้
ซ้อม โอเค
น้องพีคแรปทั้งท่อน
มา
ได้
เอาทั้งท่อนเลยนะ
โอเคค่ะ
โอเค
เอาแล้วนะคะ ร้องเพลงนี้ไม่ค่อยเป็นเพลงแต่รักอ่านยังไงก็ต้องเป็นเธอ one two three four one two three four นับจังหวะไงให้ต้องกับหัวใจเธอ ร้องเพลงนี้ไม่ลงทำนองแต่รักเธอได้ไหมจะไม่มีคนจอง one two three four one two three four นับจังหวะให้ลง เอาให้ตรง
ว้าว
เฮ้ยแล้วนี่เป็นโอ้โหแม่งเพราะมากนี่เป็นป้ายจากโลกอนาคต
ว้าว
พีพีพอพีค
คุณอย่าเพิ่งไปดูถูก
ไม่ได้ดูถูก ผมชอบมากร้องเพลงอะไรผมชอบมาก
ชอบ ร้องเพลงมีทำนอง
มันเป็นเอ๊ะ
พวกเรามันก็ต้องลงคลองไปสักอย่าง something แต่ชอบมาก
แต่ว่าเมื่อกี้พี่โอ๊ตพูดถึง hook ใช่ไหมคะ
ครับ
หนูขอร้อง pre-hook ได้ไหมคะ
ยัง
แล้วทำไม ไม่ร้องพูดล่ะ
หนูอยากร้อง pre-hook เพราะว่าหนูชอบทุกท่อนของเพลงหนู
พรีฮุก ชอบทุกท่อนเลย
ชอบทุกท่อนของเพลง
โอเคอ้าวป้ายเตรียม standby นะ
ล็อก
ป้ายเตรียม standby นะ
มา
pre-hook pre-hook
พี่ยก
อะไรนะคะ
เอาเลยเอาเลย
โอเคครับ
โอเคค่ะ คำว่ารักเธอต้องโน้ตไหน ดีต้องเป็นโดเรมีหรือโซลาที ร้องยังไงให้ดู ดีเธอจึงจะได้รับรู้ความในใจ
อ่ะงั้นพี่ขอ pre-hook แล้วไปแรป
เออ
มา
กูอยากรู้ว่ามันลงคีย์กันไหมไง
พอเหอะ
เอาเหรอ
รอฟัง master
เมื่อไหร่
22 นี้ค่ะวันพฤหัสใช่
ปล่อย 22 กันยานี้
ครับ
แล้วเก็บเมื่อไหร่ฮะ
เดี๋ยว ไอชิบหายเพลงไม่ได้ปลาต่างแห้งมึงจะบ้าหรือเปล่า
พอ22 นี้เหรอครับ
ปล่อย 22 นี้
ใช่ค่ะ
พร้อม MV เลยไหม
ใช่ค่ะ
ว้าว
ฝากผลงานของน้องพีคด้วย
ครับผม
ฮะ
เนี่ยดูเขายังมีเพลงเลยมึงไม่คิดจะมีเพลงใหม่มั้งวะ
มึงช่วยไปถามพวกกูที
ถามใคร
ถามง่ายไง ไอ้
ไม่พี่ออฟมาร้องเพลงหนูก็เหมือนเพลงใหม่แล้วค่ะเพราะว่าเป็นคีย์ใจไงคะ
ชอบความมั่นใจด้วย
อ๋อเอามันออกคีโตอยู่ตอนนี้ อ๋อเหรออุ้ย
แต่รอฟัง
รอฟัง
อยากฟัง
รอ
มีแค่หนึ่งเพลงหรือว่ากะมาวางเป็นอัลบั้มเลย
อืม
มึงไม่ได้ถามเลยนะ
หรือว่ามีหลายๆเพลงกูอยากรู้เอ้า ไปอยู่ค่ายเขาก็ต้องมีการวางแผน
หรือมึงจะยื่นข้อเสนอไหมล่ะ
เออ มึงแข่งไหมซื้อตัว
เออ
กูยื่นหนังสือขอบคุณไปที่พี่ชิปดีกว่า ขอบคุณมากครับ